เฮ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะมวนอยู่ที่คอกของพ่อเดชครับเมื่อนี้ครับ วันศุกร์นะครับที่28นะครับมกราคมนะครับ2565นะครับเมื่อนี้นะผมพาพี่น้องเบิ้งราคางัวครับบอกได้ว่าเมื่อนี้นะครับของพ่อเดชไม่ได้ตัวงามๆครับเพราะว่าเป็นงัวคัดใส่แต่ว่าไม่ต้องคิดอย่างไรเลยพี่น้องครับคือเป็นงัวที่เป็นบราห์มันแดงหัวโลนให้เขาเรียบร้อยแล้วพร้อมต่อยอดพี่น้องครับไปเบิ้งกันว่างัวหุ่นแต่ละตัวเป็นไงเนี่ยพี่น้องวันนี้มีงัวทั้งหมดจักตัวครับมื่อนี้
มีอยู่10ตัวครับผม
ได้ยินข่าวว่าก้อนไอมามีคนมาซื้อแล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เพิ่นไปไหนมาคือว่าไปเบิ้งสนามไปเบิ้งทุ่งหมองแล้วแล้วมาซื้อหมันนี้คือเก่า
เพิ่นว่าซื้ออยู่คอกมันมี หลักประกันไหนครับประกันก็คือประกันจริงครับ
ครับ
ทองก็คือทองชัวร์
ครับ
ครับ
หันแฟนสนามบางเทือเขากับบ่ฮู้ว่าสิไปติดตามเพิ่นเลยเนาะเพิ่นก็เลยว่ามาซื้ออยู่นี่คือเก่านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเอเบิ่งตัวแรกครับงวดตัวนี้ลูกตัวอะไรครับเอ
เป็นลูกพริกแดงครับผม
ลูกพริกแดงนั่นเองเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุปีละเอเบิ่งแล้วนะครับ
อายุ 7-8 เดือนนะครับ
ประมาณ8 เดือนนั่นเองเนาะ
ครับ
พี่น้องครับงวดตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับอายุประมาณ8 เดือนพี่น้องครับตัวนี้เพิ่งเฮ็ดเขานั่นเองเนาะ
เพิ่งเฮ็ดเขาครับ
นะครับ ตัวนี้ครับเป็นงัวแดงหน่อยครับพี่น้องครับอายุประมาณ8 เดือนครับเฮ็ดเขาแล้วพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวบราห์มันแดงนะครับหัวโลนเพิ่งเฮ็ดเขาครับแล้วก็เป็นงัว ที่เขาเอิ้นว่าน้ำไตดีคือชีกระชับครับลำโตสมส่วนครับพี่น้องครับกระดูกแข้งขาใหญ่เพราะว่าเป็นงัวน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าหางบ่โบดเข้มนะเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องแต่ว่าถามว่าเรื่องโครงสร้างเขาบ่ธรรมดาครับตัวนี้ให้เบิ่งทั้งสองข้างเลยนะครับตัวนี้นะครับ เอานะครับถือว่าสมส่วนดีนะครับ อายุ8 เดือนนั่นเองเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ครับพี่น้องอายุ8 เดือนครับตัวนี้พึ่งเฮ็ดเขา
เพิ่งเฮ็ดเขา
มันก็เลยสิเจ็บเขาอย่างน้อยหนึ่งมันสิบนก็เลยสิบ่นั่นไปในพี่น้องครับแต่ว่าผมเบิ่งนะครับถือว่าสมส่วนเพราะว่ากระดูกแข้งขาดีลำตัวยาวนะครับหนังดีครับคอกระย่นดีพี่น้องครับตัวนี้ จะใบเองว่าตัวนี้
เปิดไว้52,000 บาทครับ
52,000 บาท
ครับ
อันนี้คือราคาห้องนั่นเองเนาะ
ราคาห้องคุยกันได้อีกครับ
ราคาห้องราคานี่สามารถต่อรองได้อีกพี่น้องครับตัวนี้นะครับกับ52,000 บาทนะครับ เอาราคานี้ต่อรองได้พี่น้องครับแล้วก็ถือว่ากกหางก็ดีครับเนื้อหนังแข้งขาสมส่วนดีนะครับ เป็นลูกสาวของพริกแดงครับนะครับของวิไลฟาร์มนะครับตัวนี้นะครับ เรื่องให้เบื้องข้างหน้าดีๆครับตัวนี้ครับ52,000 บาทนะครับตัวนี้สามารถต่อยอดได้เลยพี่น้องครับตัวนี้โครงสร้างดีครับ ปะตัวต่อไปเอ๊ะ อ่ะพี่น้องครับที่นี่ครับมาเบื้องตัวต่อไปครับตัวนี้เป็นงัวตัวที่2ของคอพเดชครับตัวนี้เป็นงัว ตัวนี้ลูกตัวไหนเอ๊ะ
ลูกปีศาจแดงครับผม
นี่ลูกปีศาจแดงนะพี่น้องครับตัวนี้ผมบอกว่าเป็นลูกของปีศาจแดงครับ จักเดือนละเองว่าตัวนี้
อายุสิเข้าปีหนึงแล้วครับ
อายุจะเข้าปีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าพี่น้องครับผมที่แรกนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่ ลำโตดีครับคือลำโตยาวแล้วก็เป็นแผ่นหลังที่เรียนพื้นผ่าครับตัวนี้ครับ แล้วก็โครงสร้างดีคือกระดูกแข้งขาใหญ่ เดี๋ยวนะครับ งัวบางตัวพี่น้องครับ โครงเนื้อหนังดีแต่ว่ากระดูกน้อยแต่ว่างัวตัวนี้นะครับอายุท่านหลายแต่ว่าโครงสร้างกระดูกใหญ่ตัวนี้นะครับ โครงสร้างใหญ่นะเป็นงัวโบดพร้อมตัวนี้นะครับ เอาให้เบิ่งตัวจริงครับตัวนี้คือว่าไงว่าเม็ดสีดีเนื้อหนังดีแล้วก็หนังกระเหลี่ยมดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าบ่ธรรมดาเพิ่งเฮ็ดเขานะพ่อเนาะ มันเกิดเลยตื่นจังหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเขาเพิ่งเฮ็ดเขาอยู่นี่ แต่ว่าเองว่าตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป 65,000 บาทครับ
65,000 บาทเนาะ
ครับ
ห้วยเอให้มันจัน แล้วก็คุดเขาแล้วเนาะเหลือตีเบอร์
ครับ
ถ้าตีเบอร์ F1 ถ้าเรียงดีสิได้ราคาดีกว่านี้เนาะแต่ว่านี่เขาเฮ็ดคุดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ราคาเลยก็60,000เลยก็
65,000 บาทคุยกันได้ครับผม
60,000
เดี๋ยวผมดูพี่
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้ตัวต่อไปครับตัวนี้ เอาเอตัวนี้ลูกตัวอะไรเอ
ลูก CY096 ครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกของ CY096 อายุจักเดือนเราเองว่าตัวนี้
อายุ 12 เดือน
12 เดือนขึ้น1 ปีนั่นเองเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะถือว่าหน้าตาเขาก็ดีนะครับเป็นหน้าตาแล้วก็คือเห็ดเขามันเขารับกับหนาเนาะนะเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นงัวที่เจ้าเนื้อครับพี่น้องครับแล้วก็น้ำไตก็ดีครับแล้วก็เป็นงัวที่สีเข้มพี่น้องครับคือเม็ดสีดีตรงนี้นะครับก็คือว่าไงว่า ตรงนี้นะครับพี่น้องครับหนังหนาทรายง่ายครับอายุแค่1 ปีเนาะหันว่า 11 12 เดือนก็คือปีหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นงัวโบดพร้อมพี่นะครับโครงสร้างเนื้อหนังกำลังมากครับก็ผมบอกแล้วว่างัวตัวนี้หันหาไปอยู่ในคอกเลี้ยงถึงนะพี่น้องราคาธรรมดาเลยนะครับหันหน้าอายุเต็มนะครับ18 เดือนครับตัวนี้ จะบาทเองว่าตัวนี้
เปิดไว้ 72,000 บาทครับ
ตัวนี้เขาไว้72,000 บาทนั่นเองเนาะ
ครับ
เอาราคาพอฟังทางตัวยอดได้พร้อมทางผู้ใดไปเลี้ยงต่อนะครับพี่น้องเลี้ยงดีๆนะครับผมคิดว่าราคาน่าจะไปถึงแสนครับตัวนี้นะครับคิดว่า อนาคตของเขานะครับแต่ว่าตัวนี้เขาไว้72,000 บาทนั่นเองเนาะ
ครับ
นะให้เบิ้งทุกมุมพี่น้องครับ หันห้าไปห้องแอตตานี่ราคาบนราคานี่เอ๋ <laughs> โมเลนนะครับผาดทิ้งได้เขียนนะครับโมเลนซื้อนะพี่น้องตัวนี้บอกเลยว่าราคา72,000 บาทมาต่อได้เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อได้นั่นเองเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ราคานี่สามารถต่อรองได้พี่น้องครับปะตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปคอยจะท้ายหนีนั่นเองเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ไอฮอนนะครับ
ครับ
เมื่อนี้แดดแห้งครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เอตัวนี้ลูกตัวอะไรเอ
ลูกเกมบอลครับ
เจมบอล
007 TK 007ครับ
TK007 เนาะ
ครับ
ตัวนี้อายุเดือนอะไรเองว่าตัวนี้
ตัวนี้18 19 เดือนแล้วครับผสมแล้ว
18 19 เดือน
ครับ
ผสมแล้วมั้ยครับ
ผสมรอผ่านรอบ
ผสมรอบพันรอบผสมตัวใดไปครับน้องครับว่าตัวนี้
ครับ ผสม KF68 ครับ
ผสม K68
ครับผม
โอ้เจมบอล07ก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่โค้งสร้างไงเนาะ
ครับ
น่าเป็นพอพันธุ์ไงวันนี้มาใส่กระเด็น68ลูกของมาธรรมดาแน่นอนเพราะว่าแม่เขาก็ตัวนี้นะเป็นง้อโบดพี่น้องครับแล้วก็ ลึงกระชับเป็นพี่น้องน้ำใจดีแล้วตัวนี้ผสมรอผ่านรอบ แต่ว่าครับตัวนี้
75,000 บาทครับ
เขาว่า75,000 บาทนั่นเองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เริ่มเชื่องกันเนาะ
เริ่มเชื่องแล้วครับ
นะครับเริ่มเชื่องเริ่มคุณพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็เป็นลูกของเจมบอล TK07 ผสมกาเลตไว้ K68 ครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปเอ๊ะ
ครับตัวนี้เป็นลูกทศพลอายุปีหนึ่งครับ
ตัวนี้เป็นลูกของทศพลเนาะ
ครับ
อายุ1 ปี
ครับ
เพิ่งทำเขา
เพิ่งทำเขา
นะตัวนี้ถือว่าเป็นงวดที่เจ้าเนื้อเนาะเอ๋เนาะ
ครับ
งวดตัวนี้เป็นลำปีหายเนาะครับตัวนี้เนาะ
เป็นหายแล้วครับ
ขนก็ติดแล้วพี่น้องครับตัวนี้นะครับคือว่าไงว่าอันนี้คือเขา เป็นลำปีหายสนิทแล้ว ลูกทศพลนะครับตัวนี้นะครับเจ้าบาทเองว่าตัวนี้
75,000 บาทครับ
75,000 บาทครับแต่ว่าเรื่องกระดูกว่าธรรมดาครับตัวนี้กระดูกโค้งสร้างดี เป็นงัวที่เจ้าเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับตัวนี้ว่าไงว่า ตัวนี้คือหันว่าเบิ้งเรื่องสีเนาะเม็ดสีอย่างเดียวนี่คือเบิ้งเรื่องกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเรื่องนี้ครับเพราะว่าเจ้าเนื้อ หันห้าบ่โพดเนาะหันห้าง่วงสีนับเดียวตัวลีดมาลีดเอาเพราะว่าหนังมันย่นๆดีครับตัวนี้นะครับ
ครับ
75,000 บาททำเข่าแล้วนะครับ
ทำเขาแล้วครับ
อายุ1 ปีนะตัวนี้
เชื่องดีครับ
เชื่องดีนะเองเนาะ
ครับผม
บันนี้เขาอันนี้คือเป็นใส่สำหรับ งัวทีเป็นงัวหน่อยเนาะเป็นงัวทีเขาเป็นแม่สาว
ครับ ครับ
สื่อแม่สาวบ่มีความเสี่ยง
บ่มีความเสี่ยง
แม่นบ่
ครับ
หันห้าสื่อแม่สาวความเสี่ยงบ่ค่อยมีเพราะว่ามันท่านนี้มีลูกนะครับท่านนี้มีอย่างอย่างเนาะ
ครับ
หันห้าสื่อแม่ใหญ่แม่อย่างความเสี่ยงก็มี
ความเสี่ยงกับมีแล้วก็เขาต้องประกันให้เพิ่นพร้อมครับ
ครับไปดูตัวต่อไป
ครับ
เอ๊ะนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกเนาะเอ๊ะเนาะ
ครับแม่ลูกแรกครับผม
ลูกตัวแรกเล่นว่าครับตัวนี้
ครับลูกออกวันที่10 มกราครับ
ลูกออกที่10 มกรา
ครับ
มือนี้คืออะไรเอมือนี้
มื้อนี้28หรือ18มื้อครับผม
28แต่18มือนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเป็นงัวลูกตัวแม่พี่นะครับตัวนี้คือกำลังผัดขนนะครับตัวนี้นะครับ งัวตัวนี้ลูกตัวแรกท้ายสูงมันเท่าไหร่เองว่าตัวนี้
ประมาณ147ได้ครับแม่มันครับ
ประมาณ 147เนาะ
ครับ
ราคาเอตัวนี้
ราคา 65,000ครับผม
ตัวนี้เขาไป65,000นะพี่น้องครับตัวนี้บ่ต้องรุ่นครับคือเป็นแม่ลูกตัวแม่แล้วนะตัวนี้ครับก็เป็นงัวที่โค้งสร้างเฟรมใหญ่อยู่นะครับเป็นเฟรมกลางๆ100ประมาณ147ครับอันนี้ลูกตัวแรกครับเขายังสดๆอยู่
ครับ ลูกตัวแรกสดๆอยู่ครับผม
นะครับลูกเขาก็ถือว่าเนื้อหนังมาดีครับเพิ่งอายุ18 มื้อนะครับตัวนี้นะครับ 60,000แล้วก็เยอะ
65,000ครับ
65,000 บาทป่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้เนาะเอเนาะ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ ท้อง 5 เดือน
แม่ ท้อง5 เดือน
ครับ
เขาได้รู้ตัวเองว่าตัวนี้
ลูกสองครับผม ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
ตอนนี้เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลเนาะเป็นงัวโค้งสร้างไง
ครับ โครงสร้างดี
ท้ายสูงประมาณ150กว่าเนาะเอ๊ะนะครับตัวนี้นะครับประมาณ150กว่าหอด150กว่าแล้วเนาะว่าแล้วประมาณเบื้องแล้วนะ55บ่หูว่าหอดบ่หอดแต่ประมาณเอา
ครับ
ผสมตัวอะไรไปเองว่าตัวนี้
ผสม KF68 ครับกาเลตไว้
ตัวนี้ผสมกาเลต K68 ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
จักเดือนอะไรเอ๊ะ
5 เดือนครับผมตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตัวทองนะสาวแล้วเนาะ
ครับ
เอานะ5 เดือน จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 67,000 บาทครับ
ตัวนี้ 67,000 บาทตัวนี้นะครับ
ราคาคุยกันได้ครับผม
ราคานี่สามารถคุยกันได้เนาะแต่ว่าเป็นงัวลูกกระทบพี่น้องครับโค้งสร้างไงนะครับเป็นลูกตัวที่2ในท้องผสม
ครับ
K68 ไว้ตัวนี้ครับกับเขาเอิ้นว่างูลูกกระทบครับในตัวแม่ก็คือสิได้ราคาดีเนาะตัวนี้เนาะไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ นี่เป็นงัวบดนะครับตัวนี้ อ่ะตัวต่อไปตัวนี้เนาะเอ๊ะ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับท้อง K68 คือกัน ตัวนี้ได้6 เดือนครับผม
ตัวนี้คือเป็นงัวแม่ทองผสม
ตรวจท้องอันตราซาวด์แล้ว
K68 ไว้
ครับ
ไม่ได้รู้ตัวเองว่าตัวนี้
ลูกสองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ คืออัลตราซาวด์ตัวนี้เนาะตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับตรวจท้องแล้วครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ตัวท้องเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เป็นงัวบดนะครับ เครื่องเพจดำเข้มในตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโครงสร้างดีสูงว่าเท่าไหร่เองว่าตัวนี้
สูงประมาณ150ได้ครับผม
150เนาะเอาเอ๊ะตัวนี้ลองจูงไว้พี่น้องเบิ้งนะ ได้บ่นะครับ
จุงได้ครับ
นะลองเอาออกให้พี่น้องเบิ้งเนี่ยครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นหลายๆมิติเพราะว่า หันห้าสื่อง้อทองแล้วนะครับที่พี่น้องในเห็นย่างให้เบิ้งน้ำนะครับเบิ้งขาถกขาถอนบ่ที่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ซีเรียสแต่ว่าเพิ่นประกันให้นะครับ
ประกันให้หมดครับผม
ประกันให้นะครับประกันขาถกขาถอน แต่เป็นงัวที่เฟรมเขาว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเพราะว่าเป็นโครงสร้างไงนะครับแล้วก็เป็นโครง
หนาลึกดีครับ
หนาดีเนาะครับเนาะ70,000เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้72,000ครับ
72,000 บาทเนาะเอเนาะ
ครับ
ตัวนี้น้องว่า72,000 บาทนะครับ ไปะตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ผสม KF68 ไว้นะครับพี่น้อง
K68 6 เดือนครับผม
6 เดือนแล้วนะตัวนี้พร้อมกินน่องนะครับว่าไงว่า
ครับ พร้อมกินน่อง
พร้อมไปรุ่นนะครับว่าจะได้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ว่าตัวนี้สีเจ็บๆนะครับตัวนี้นะครับผู้ใดมักเรื่องเม็ดสี งัวตัวนี้บ่ธรรมดาเอาออกไปข้างนอกได้เอะนะครับ มันนี่ใส่น่องครับเพราะว่าหันห้ายืนบางเทื่อสีมันบ่ได้เนาะอยากให้พี่น้องเห็นสีที่แท้จริงครับเพราะว่าในผมมันก็เป็นสีสีหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้างนอกจะเป็นสี ตัวนี้เป็นสีแดงเม็ดมะขามบางคนบอกว่ามันเป็นสีมะขามสุกครับแต่มีมะขามในเนี้ยนะครับตะกี้แดงก็แสบตากับพ่อแล้ววันนี้เป็นแดงมะขามสุกแดงมะขามนี่คือแดงเข้มครับ ตัวนี้ได้ลูกตัวละเอะ
ลูกสองครับผม
ตัวนี้ลูกสองตัวแล้วเนาะ
ครับ
ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สองในท้องครับผม
ตัวที่สองในท้อง
ครับ
มันเขาดอนะว่าตัวนี้เนาะ
เขาดอครับ
หันหน้าแล้วนุ้ยเอะ เอานะครับหันหน้ามาทางนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ ตัวนี้คือสูงมาเท่าไหร่เองวะนี่
สูงประมาณ148ครับ
สูงประมาณ148โครงสร้างดีพี่น้องครับว่าไงว่าเป็นงัวที่เม็ดสีเข้มครับ แล้วก็มันเขาดอนะครับ แต่ว่าเป็นงัวลูกตัวที่สองถือว่า ยังสดๆอยู่เป็นงัวโบดพร้อม
ครับ
คือตัวนี้คือสีเจ็บแล้วพี่น้องครับพร้อมต่อยอดได้เลย
ตัวนี้ท้อง7 เดือน
ผสมตัวใดไปเนาะ
KF31 ครับ
เคฟ31
ครับตัวท้องอันตราซาวด์แล้วครับผม
ตรวจท้องนะซาวแล้วนะครับเจ้าบาทเอ๊ะ
ตัวนี้75,000ครับ
75,000 บาทเนาะ
ครับ
ตัวนี้ห้องไว้75,000 บาทครับพี่น้องครับ มัดต่อเอาพี่นี่ต่อได้ทุกตัวนะครับ ราคานี้คือ75,000 บาทปะตัวต่อไป นะครับ พร้อมกินน่องนะครับ ตัวนี้เป็นงัวก็เรียกว่าแม่สีนวลบ่เอาตัวใดก่อน
ครับ
แม่สีนวลนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ155ได้อยู่ดอกผมเบิ่งแล้วนะเพราะว่าน้องเขาก็สูงเขาอยู่นะตัวนี้คนเข้าไปว่าเห็นคนแล้วนะครับ คือมันเป็นงัวเฟรมใหญ่หลายตัวมันเลยคือยังมันตัวหน่อยเขาถ่ายคลิปมาแต่ว่าตัวจริงไง
ตัวนี้สูงไงครับ
นะครับ สูงไงเนาะ
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้รู้ตัวเลยเองว่าตัวนี้
ลูกสามในท้องครับผม
ลูกสามในท้องเนาะเป็นงัวเฟรมใหญ่เนาะโครงสร้างใหญ่
ครับ ครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับว่าตัวนี้
ผสม ปีศาจแดงครับได้3 เดือนตรวจท้องแล้วครับผม
ผสม ตัวนี้ตัวสุดท้ายนั่นเองเนาะ
ครับ
ที่เด็ดเลยมันตัว
ที่เด็ดครับผม
ที่เด็ดคือว่าที่เด็ดครับตัวนี้
สิได้กินน่องไว้ครับ
แมนบ่
ครับท้อง8 เดือน
ตัวนี้ผสมตัวได้ไปเนาะครับตัวนี้
ผสมเค68ครับ
พี่น้องครับเป็นงัวหันว่าเป็นงัวไทยกลางเนาะเป็นกลางมันคือบามันนี่แหละแต่ว่ามันเนื้อหลายแหละพี่น้องครับ
ครับผม เนื้อหลายแต่ว่าส่วนสูงบ่ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ100ได้130กว่าเนาะ
ประมาณ135บวกลบครับผม
สถานหาบทลบเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าเป็นงัวที่
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นงัวโบดครับพี่น้องครับโบดแล้วก็สีเข้มครับเครื่องเพชรดำผสมกาเลต
กาเลต
K68 ไว้
ครับ
เป็น ทองที่เดือนเอตัวนี้
ท้อง8 เดือนครับกำหนดคลอดต้นเดือนกุมภาครับ
กำหนดคลอดต้นเดือนกุมภา
ครับ
ว่าไงพร้อมกินน่องแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
พร้อมกินน่องครับ
เอาพี่น้องครับ
สาวท้องแรก
ผู้ใดไม่อยากเสียเวลาพร้อมรุ่นตัวผู้ตัวเมียตัวนี้นะครับเจ้าบ่ายเอตัวนี้
ตัวนี้57,000 บาทต่อรองได้ครับ
ตัวนี้ห้องไว้57,000 บาท
ครับ
ราคานี่สามารถต่อรองได้พี่นะครับตัวนี้เพราะว่ามันทองง่ายแล้วครับนมลงแล้วเป็นแม่สาวหน่อยพร้อมพี่นะครับสาวหน่อยทองแรกนะครับ ผสม K68 ไว้นะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นว่าธรรมดาครับ คันว่าบามันเป็นว่าไทยกับว่าแม่มันเป็นแบบว่าผสมบามันมาแล้วล่ะแต่ว่ามันสูงก็ซื้อเนาะ
ครับ
เอาเอถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวครอบครัวเดีนี่สามารถติดต่อช่องทางใดเนี่ยครับ
ครับผม ทั้งเบอร์โทรศัพท์ครับ 064 080 3555
ครับ
หรือว่า Facebook ธนกิจฟาร์มครับ
นะเบอร์โทรคือ 064-080-3555
080 ครับ
หรือว่า Facebook ธนกิจฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผม
น้องเอสิสามารถตอบได้นะครับตัวนี้ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะเอเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้แล้วมีรับประกันค่าทกค่าถอนพวกนี้นะครับหรือว่าทองคือต้องประกันว่าทอง
ครับ ครับ
โดยการอัลตราซาวด์นั่นเองเนาะ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ